ทอง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ใส่ทีละสองเซตเลยตัวใหม่เนี่ย ใช่ damage จะพุ่งไป400,000ถ้ามี
โอ้
C6 อะนะ
เตะทีแบบพ่อหายเลยอ่ะมันร้องหาพ่อเลยอ่ะ
ใช่
พ่อพ่อผมโดนตัวไปตบ
<laughs> โทมัส
<laughs>
C7แล้ว
โทมัสซี
ไอ้ดีคนเกลือ
รุนเลนนี่ลงรหัสเราไหม
โทรมา
แล้วดูโทมัสผมอันเก่าของอันเก่าเพื่อนผมอ่ะมีถึงแค่
โอ้โห
C 4อ่ะแล้วมาเปิดถึง C 6
เหมือนใครนะ
เหลือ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 นี่เหลือเจนี่นี่ น่าสนใจน่าสนใจ
เอ้ย
หนิงกวาง
ได้เลยเออ
เจ๊หนิง
ได้เลยเจ็บ
ได้ซายุแถมมาด้วยได้ซายุแถมมาหน่อย
โอ้
ความอ่อนเพลียของปู่นะครับ
ตายไม่เอาดิ
เฮนโดบันโช
โอ้พาไปเลย
ไม่มี
เดโช
กูค้างไปเลยอ่ะ
<laughs>
อันนี้ ก็ แปด
เที่ยโคตรเท่
เฮ้ยไอ้พวกตระกูล เบเนตอ้าว
เอาไอ้เหี้ยนี่มันเข้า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 
อ้าว
อ๋อมันเข้าเหรอ
จบแล้ว <laughs> จบแล้ว
โดนละโดนละ
โอ้ตรงนี้เหรอไอ้จุด <laughs> จุดตรงนี้อะเราเอาเยี่ยหลาชาร์จตีอะแตกหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> โอ้ไม่ทันอ่ะพี่
เออว่ะไม่ถึงจริงพี่ว่าน่าเสียดายสัตว์ดูของจริงเขาทำอย่างนี้กันเอา
โอ้ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้อ่ะดูหน้ากูไว้นะ มึงทำให้ได้ก่อนเถอะ
<laughs>
ไม่ไปอะพี่ผมไม่ว่าง
มาเรียกว่าอะไรความเกลือสวัสดีตึงตึง
สี่40 โลไปเลย
ไปล้างเกลือก่อน56 โลสวัสดีจะออกหรือไม่
ฮะโหมันกระตุกเหลือเกินเฮ้ยทองทอง
อ๋อ ยังไม่ได้ท้องใจเลย
เฮ้ยพี่จะสุ่มโลงี้มันไม่คุ้มนะเชื่อผมไม่คุ้มพี่กด10โลไปเลย ในสมุดเดี๋ยวของดีอยู่
โลใช่ไหมมา
เทพ
คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ไปเลย
ไปเลย
มันก็ว่าฉันเลือกนาย
ไปเลย ไปเลย
ฉันเชื่อนะ
ลุนเลลุนเลลุนเล
ไปเลยโอ้
เฮ้ย
ไอ้
ลุนเล
อยาก
ต้อง
ไอ้อยากใช้ยังดี
ต้อง
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
จริง
โอ้
เฮ้ยนาฬิกา
ของ
ดาบนาฬิกา
เฮ้ยได้นาฬิกา ดาบนาฬิกา
ดาบนาฬิกา
ตัวละครไม่ได้นี่ร้องไห้
ขอห้าเลย
อุ้ย
โอ้ยยากกูเศร้าเลยว่ะ
แฟชั่นแฟชั่นแฟชั่น
เกินไปเปล่า
ไปต่อเลยพี่ไปต่อยาวไปยาวไป
อังเกลียดที
นี่โลที่ครับ60เหรออันนี้70หรือ60
ยาวยาว
เอออันนี้เอ้ยไม่ได้นับ
ทอง
อันนี้60ละ
อ๋ออันนี้60
ผีกดโล
อ่ะ70
กด70แล้วไปเลยลุนเลน อย่าลุนเลนนะ
70โล 70โลเดี๋ยวไม่ออกโอ้ย
โอ้ม่วงม่วง
ม่วง
จังวะ
ม่วง
นึกจังวะ
เฮ้ยตัวละคร เฮ้ย ตัวละคร ได้หนิงกวางแน่นอน
โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
เร็วอยู่มาเร็ว
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
มาเร็วอยู่มาเร็ว
ทีหนึ่งทีหนึ่ง
ไอ้เจ็ด โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย สั่นลึกจังวะ ลึกเกิน
เฮ้ย ลึกเกินแม่ได้ Kazuha ก็แบบเอาของที่เคยปั้น Kazuha แบบมาปั้นฮันโซไง
เอาปูครับปูผม
เอ้ย ผิด ศาลเจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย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 อย่า
เฮ้ย เฮ้ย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 
อย่าดู
ทอง
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าดูเลยกูขอว่าละ
Kazuha Kazuha
มาสิฮะมาสิฮะ
Kazuha คาซึฮะ
ไอ้ลูกชาย
ครับ
อย่าชี้ชี้นะ
อ้าว
ว้า
ชี้นะ เลือก
ไอ้ เฮ้ยอย่า
เฮ้ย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 
อย่าดู
ทอง
เฮ้ย
มาสิฮะมาสิฮะ
Kazuha Kazuha
ว้า
ชี้นะ เลือก
ไอ้
เอานึกเอานึกพ่อมา
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้
นี่ไงฉีฉีไม่มาลูกผมมาแทนเฮ้ยผมขอได้ไหม
ไม่มา
โอ้ ไอ้
เกลือ
กูพูดไม่ออกเลย
เกลือ เฮ้ยเผื่อได้ Kazuha เผื่อได้
กู
เฮ้ยเผื่อได้เผื่อ
คาซึฮะ กดต่อเลย
นะ
ไอ้สัสกูบอกว่าอย่าเอาอย่าเอาฉีมาก็ไม่เอาไม่เอามาให้จริงๆเหรอ
เฮ้ยหนึ่งกวางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหหวังไอ้
Kazuha มีสิทธิ์มา Kazuha มีสิทธิ์มาอยู่นะ
มาสิฮะลูก ลูกมาเถอะลูก
มีต่อเปล่าแถมต่อเปล่ามีแถมไหม
ไหว้ละ แถม
มีไม่แถม
แถมแถมแถมเถอะกูไหว้ละ
แถมไม่แถม โอ้
โอ้โหไม่แถมเลยกูไอ้สัส
โอ้
โอ้
เทพไม้เทพไม้ เทพเทพไม้
เป็นไงเป็นไง
เทพเทพไม้เทพไม้
เรายังมีอยู่เรายังมีอยู่
แม่พอเพย์เลยพี่กลัวอะไร
เออโอเคครับ
พอเพย์เลย
เฮ้ย จะ
เออเศร้าใจ
เอาต่อ
ไอ้เหี้ย
จะเอาต่อ
ไอ้เหี้ย
หนึ่งเลน
ไม่ได้นะ ไม่ได้
ยังไงไม่ได้ฉีฉีไงได้เครื่องฉิงก็เป็น damage ได้อยู่นี่อู้โทมะ
โอ้ โทรมา
นี่
โอ้โหเหี้ยเลย
ตีแทน
กูไม่อยากได้ มาสุดท้ายแล้ว
โอ้พี่น่าจะเก็บต่อนะเผื่อ
โอ้
โอ้ไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วโอ้ยอยาก
สี่ดาว สี่ดาวอะไร
เออ
ดีกว่า
ได้แค่แต่ฝันเอื้อมมือเท่านั้น
เศร้าเลย
ตาซื้อฮะ
ฮันโซ
ส่งมาเหี้ยเลย โอ้
โอ้
โอ้โทม
โทรมามึงมาทำเหี้ย โอ้กูโคตรเกลือเลย
ลิงมาคนได้
กูเศร้าเลย
ลิง
เนี่ยอารมณ์พี่ตอนนี้เหมือนรูปโปรไฟล์พี่เลยอ่ะเป็นนอนกอดลงศพเลย
ของ
แล้วผมไปแป๊บความบันเทิงกำลังจะมา
ของกูเหลืออีก30โล
เอามาเถอะ
30โล
เอา10 โล
ใช่เหลืออีก30โล
รอการยูใช่ไหม
ไม่
การยูใช่ไหม
ตอนแรก Kazuha หลุด ไม่เป็นไรการอยู่
การอยู่
คือคิดมาแล้ว
ผม
ถ้าสมมติว่า Kazuha หลุดการอยู่ ถ้า
อืม
เก็บไม่ทันการอยู่กลัวตัวอื่น ขอผ่อน
อ๋อ
จะเอา1โลเลยเหรอ
อ๋อ
ไม่เอา 10
อาซึฮะ
สักพักได้ ถ้าได้กูโกรธจริงนะ
อ่า
ทอง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ทอง
เฮ้ย
กูบอกแล้วทอง
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโลมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ เหี้ย
เฮ้ย พี่
ไอ้
พี่พี่แค่10 โลเองนะ
10 โล
เนี่ยอันเก่าผมอ่ะ
10โลครับดู
เนี่ย ดูเนี่ย
ของ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ๋อ
เฮ้ย
นี่10โลเห็นไหม
เฮ้ย
ดวง
ก็อันเก่า10 โลอันนี้20 โลไงเฮ้ยเอา
เห็นไหม ดวงเขาดี
กูอ่ะแล้วกูอ่ะไอ้เหี้ย แล้วกูอ่ะ
นี่เห็นไหมพลังแห่งเคอฉิง
ไปซะอีนางซูเคิร์ฟฉันไม่ต้องการแกละฉันได้
นี่พลังแห่งเคอฉิงอ่ะเข้าใจไหม พลังแห่ง
โอ้ ไอ้เหี้ยกูสามพันกูยังขอให้มึงมึงไม่ออกมาให้กูไอ้สัส
เฮ้ยไหนดาบแบบดาบแจกอะดาบแจกฟรีอะ
แจกฟรีไง เออ
เป็นไง
เออ
ของเนี่ยเขาเรียกว่าของจริง
กูพูดไม่ออกไอ้เหี้ย
ตูนรอ รอต่อเลยครับรอเลย ไม่ใช่อาวุธแล้วก็ได้
เออ
ได้ดาบดีนะเว้ย
ดาบนี้คือแบบโอ้ โชว์ให้เขาดูอีกหนึ่งที
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย อ้าว อ้าว อ้าว
ไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าว
แล้ว
อ้าว
เรียบร้อยครับ คุ้มไหม
ตายครับ
ไอ้ไอ้เหี้ย เออจริงเลยมึงอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหน กูจะร้อง
เฮ้ยทำไมดวงผมมาแรงจัง
เกินไป
10 โลนี่มีทม
เกิน
เฮ้ย
กูว่าแล้วกู ดูมันป้ายยากูโอ้ย
<laughs> ผมว่าถ้าพี่อยู่ข้างๆผมว่าพี่ผมคิดว่าพี่น่าจะใส่ผมแล้ว
จริงๆเขาอยาก
กูคิดอะไร
หรือว่าหรือว่าผมจะดวงดีอีกรอบหรือว่าผมจะดวงดีอีกรอบ
แต่ได้ตัว แน่ใจเหรอ
แน่ใจไม่รู้
แน่ใจเหรอน้องชีชี
โอ้ไม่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 
ใช่
เจอคนที่โชคดีแล้วครับ
เจอคนที่โชคดีครับ ยอด
ไอ้หนอกแม่ไอ้เด็กแค่กูจะเกลียดมึงเหรอ
โอ้ม่วง
อะไรอ่ะ
หุ้ยสุโขท
อุ้ย อุ้ยทำไมมัน
โอ้โห
เออเออ
วันนี้เป็นวัน
ไอ้เหี้ยมึงเกินไปอ่ะใช่
ได้ดาบได้อาวุธประจำตัวด้วยนะ เออ
โอ้
ไอ้เหี้ย
อิจฉาไปดิ
กูไม่เหลือแล้วอ่ะ
อุ้ยสุโคซีหนึ่ง
คิดไหนละ
โอ้ดี
ใส่เต็มแบบ
แป๊บนึงเราแป๊บเราแป๊บหรือกูทักหาพี่เขาก่อน
<laughs>
โอ้โห ดวงอะไรจะดีขนาดนี้
เป็นไง รอบหน้าผมรุนเลนรัวๆได้
<laughs> เออใช่โดน
รอบหน้า
แน่แน่ยับยับอ่ะ
ยับเลยอย่าอัดคลิปไป
ไม่ได้อ่านว่ะโทษที
โอ้อะไรวะโอ้ จะขอช็อกดิ
ถ้า
อ่า
ถือว่าเป็นช็อตเด็ดนะเนี่ย
อ๋อ
โอ้ damage แรงนะ
ไอ้เหี้ย อันนี้โคตรช็อตเด็ดแต่กูเศร้าอ่ะเฉย
เด็ดเด็ดจริงเด็ดจริงอะไรจริง
เดี๋ยวนะไอออกอาวุธนี่โลอะไรอ่ะ กิโล
เฮ้ย
หนึ่งโล
อาวุธเอา
หนึ่งโล
หนึ่งโลแต่อาวุธนี้ผมกดมาแล้วหลายรอบแล้ว
ที่เก็บ อ๋อประมาณไม่ถึง50ป่ะ
ประมาณ70ประมาณ60 60 60
อ๋อ60น่าถือว่าดวงดีอยู่
ใช่ เอาแล้วกูอ่ะเอากูล่อไป90 โลนะ
90โล
อวดไม่ขิงก่อนไม่ขิงก่อนไม่ขิงเพื่อนก่อน
กูไม่ใช่ปีแล้วนะ
นี่
เศร้าใจ
ทำไม <laughs> พี่ถังไม่ใช่ผมตีแล้ว
ไม่
เฮ้ยเฮงเฮงช่วยตีหน่อย
เอาหน้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตีหน่อยแม่
เฮง ให้ตีดีกว่า
ช่วยตีหน่อยนะ
ให้เฮง
น่า <laughs>
เฮง
ไม่ไม่อย่าตอกย้ำดิ
ไม่ใช่ตีหน่อยไม่ได้หรอพี่อยากได้ว้าวพอดีเลย อุ๊ย เรซินไม่พอในเมื่อเรามีอยู่แล้วเนาะ อ่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช้ต้องสี่อัน
300เลยเหรอ
ก็คนมันละลายนะ
ใช้หมดเลย
นะ
ใช้หมดเลยใช้หมดเลย
<laughs> ไม่แคร์แล้ว
ไม่ ไม่ต้องแคร์แล้ว
เฮ้ยพี่ถังมาช่วยผมตีหน่อยตีบอสหน่อย
เฮ้ยทำไมต้องเป็นผมเราอะต้องเอ้ยทำไมต้องเป็นผมอะต้องเป็นเฮงดี ต้องแบบ
แล้วพี่เฮงแบบ
ดูแบบ
ออกก่อนออกจากภวังค์ก่อนให้พี่ออกจากภวังค์ก่อนนี่แต่ยิ่งไม่ออกเลย
ไม่ออกเลยอะไม่ใช่บอกว่า <laughs> ให้ออกก่อนเนี่ยไม่ออกเลย
เชี่ย
ก็ตื่น
แล้วก็ทำไมมันต้องลึกเลยวะไอ้ชี่90 โลนั่นน่ะที่กูนับอ่ะ90 โลอ่ะคิดดูโคตรลึกอ่ะลึกไม่พอกูเหรียญกูอีกอ่ะ
ของของผม ของผมนี่หลังจากหลุดเลทแล้วก็สุ่มไปอีก20 โลได้คือฮะ
เฮ้ย ในฝันกูไม่ได้ในฝันกูแบบกูได้กระสุนรัวๆเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ร้านรวม
ได้ยังไง
あの頃とはもう
แบบติดสถานะไพ่
ๆนี่เนี่ย พี่มาจุดนี้ดิพี่วางมากับผมจุดนี้ผมจำได้ว่าเคยมีคนลงตกอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยกู
กูไปเอาเครื่องสิงด้วยเอาสัตว์
อีดาว
โอ้ยนี่ไง
เฮโซ เปิดหนึ่งโลได้เฮโซอะ เอามาอวดกัน
หนึ่งโลได้ไฮโซ
เออ
ดีอยู่ตัวมันดีอยู่ตัวมันดีอยู่
อืม
ไม่เป็นไรนะพี่เฮงพี่ก็ได้เฮอันโซมา
จริง ใช่ก็ได้เฮ
เอ้ยแต่กูอยากได้ Kazuha อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ทำมึงไงเหี้ยเคยฉีกนะสัตว์
<laughs>
ไม่ ก็ฉี่ไม่ตายด้วยนะ
ตายแล้วมึงไงเหี้ยตายแล้วมึงอ่ะ
อย่าพาน้องไปตายอย่าอย่า
เฮ้ย
ตายแล้วมึงอ่ะ
ไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย
ไม่ ดาบชำนาญถาด
มีคนแบบว่าภาวนาแล้วได้จริงนะเนี่ยตอนที่ไหว้บอก Kazuha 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 ด้วย
นี่ไงผมพี่ไม่ท่องตามผมอ่ะผมก็สะพูดทุกคำเลยนะตามไหว้พระนะ Kazuha Kazuha
เอ้ย
Kazuha
กูพูดกูข่าวไม่เสาอ่ะกูพูดตั้งแต่ตอนที่กูมาเรียนแล้ว
หลวงพ่อเขาศักดิ์สิทธิ์จริง